สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเปิดคลิปที่ ชายหาดบางแสน ดินแดนสุขี จังหวัดชลบุรี มีนักท่องเที่ยวพาลูกหลานมา เล่นน้ำทะเลที่ชายหาดบางแสนเต็มเลยฮะ แล้วก็มีธุรกิจ ชายหาดทะเลก็คือ เขาเรียกอะไรร่มชายหาดเตียงผ้าใบชายหาดเนี่ยคนเต็มเลยฮะ ชายหาดบางแสนวันนี้ ผมมาถ่ายสักประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงกว่าเกือบ5 โมงคนมาน่าจะมารอพระอาทิตย์ตก ที่ชายหาดบางแสนนะ ดูเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลกันเต็มเลยฮะสนุกสนานเลย เนี่ยชายหาดบางแสน ฝั่งซ้ายตรงนู้นก็คือหาดวอนภา เนี่ยมีทั้งสปีดโบ๊ท เรือกล้วย เมื่อกี้ออกไปลำแล้วฮะเรือกล้วย เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากกรุงเทพน้ำก็ใสดีฮะ หลังๆคนมาเที่ยวชายหาดบางแสนเยอะเลยฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเลาะชายหาด ดูบรรยากาศคร่าวๆเด็กมาเล่นทรายกันเต็มเลยฮะ เนี่ยนี่เรือกล้วยถ้านักท่องเที่ยวมีสัก 5-6 คนก็สามารถเช่าเรือกล้วยเล่นได้เลยฮะสปีดโบ๊ท พระอาทิตย์กำลังสวยเลยฮะประมาณสัก4 โมงกว่าเกือบ5 โมง เนี่ยบรรยากาศเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมร้านค้าริมชายหาดด้วยครับ เนี่ยต้นมะพร้าวเป็นสัญลักษณ์ของชายหาดทั่วๆไปเลยฮะ เนี่ยเรือเป็นเหมือนโซฟาวิ่งเนี่ยมีบริการ สนุกสนานของครอบครัวเลยครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม ร้านค้าบริเวณริมชายหาด มีบรรยากาศร้านค้าริมบริเวณชายหาดมีทั้งอุปกรณ์เล่นน้ำ เสื่อให้เช่าไอ้เสื่อขายเลยมั้งฮะ100 จักรยาน แล้วก็ธุรกิจ เตียงผ้าใบร่มชายหาด ทางเดินเป็นทางตลอดทางเลยฮะ อย่างน้องคนนี้ถือมากุ้งเผา ไก่ย่าง ส้มตำ มีทุกอย่าง ที่นักท่องเที่ยวต้องการ น้ำ เนี่ยอุปกรณ์เล่นทรายของเด็กๆ <laughs> นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ตำถาด กุ้งเผา กุ้งเผา แมงดาก็มีฮะ เนี่ยโหคนเต็มเลยชายหาด จะพาไปดู เตียงผ้าใบชายหาด คนเต็มเลยฮะ แฟมิลี่ทริป เนี่ยร้านค้าร้านเครื่องดื่ม ลอตเตอรี่ก็ยังมีเลยฮะ นี่เป็นทาง เส้นทางเดินตรงกลางขายของตลอดทางนะส่วนใหญ่จะเป็นไก่ทอดเยอะไอ้ไก่ย่างเยอะเลยฮะ ชายหาดวันนี้คึกคืนมาก กุ้งเผา ส้มตำ ไก่ย่าง นี่จะเป็นช่องตรงกลางให้นักท่องเที่ยวได้มาเดิน หาของกินแล้วก็ไปนั่งริมชายหาดรอดูพระอาทิตย์ตก น่าจะประมาณสัก6 โมงนิดๆส้มตำ เฟรนช์ฟรายก็มีกุ้งเผากุ้งย่าง ขนมจาก เนี่ยรถจอดข้างนอกเต็มเลยฮะ นี่แมงดาก็มีนี่ขนมจาก หากินยากขึ้นแล้วนะขนมจาก ต้องมาหากินบริเวณริมชายทะเล เนี่ยโอ้โห เตียงผ้าใบนี่เป็นพันนะผมว่าเป็นพัน เนี่ยเตียงผ้าใบเต็มเลย เป็นเส้นทางเดินตลอดทางเลยฮะเป็น อย่ามองไกลๆนี่คือเส้นทางขายของตลอดทางเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูอีกสักล็อกหนึ่งมีเสื้อผ้าขายด้วยฮะ กุ้งย่างปูนึ่ง บางซีฟู้ด ส่วนใหญ่เป็นอาหารทะเลเป็นส้มตำเป็นไก่ย่าง อาหารตามสั่ง วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่น ชายหาดบางแสน ดินแดนสุขี ของชาว ชลบุรีแล้วก็ชาวกรุงเทพ เนี่ยบริเวณข้างทางเรานี่คือแนวของ เตียงผ้าใบเต็มเลยฮะ อาหารทะเลเผาส่วนใหญ่เป็นอาหารทะเลเผานะฮะส้มตำน้ำดื่ม ด้านนอกก็เป็นที่จอดรถเนี่ยยาวตลอดทางเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเท่านี้แล้วนะฮะ ด้านนอกก็เป็นที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยว ตรงนี้ไม่มีค่าบริการนะฮะจอดฟรี แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวหาทางเดินก่อนนะเดินไม่เหนื่อยไม่ได้เดี๋ยวหาทางเดินเดี๋ยวรถจอดเต็มเลย เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดู หาดบางแสน ดินแดนสุขี เป็นที่พักผ่อนตากอากาศ ของชาวกรุงเทพ และละแวกใกล้เคียง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่นี่รถติดเลยนะฮะ คนเต็มเลยนี่ขนาดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ธรรมดานะฮะ อันนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปิดคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากๆครับ